ไปครับพี่น้องหลังจากเรา ได้ กราบพระขอพรหรือ การละสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเราก็จะขอเดิน พาเดินทัวร์ในวัดกันต่อไปครับว่าในจุดต่างๆจะมี อะไรให้ได้รับชมกันครับ วันนี้พามาทัวร์ ที่วัดละหารไร่ฮะ ไปเอาไปเดินชมกันนะ นี่ ก็จะมีช้างสามเศียร องค์ท้าวเวสสุวรรณนะ ตามจุดต่างๆก็ประมาณนี้ จุดเด่นมากที่สุดคือองค์หลวงปู่ทิมครับผม นี่ฮะมุม พาชมมุมต่างๆไปครับพี่น้องไปชมกันต่อ ไปไปต่อเดินต่อนู่นไปดู
นี่ลูกหายนี่ลูกมันหาย
อันนี้
นี่ลูกหายไป
นี่ก็จะมีเนี่ยมา
นะ ไหน ไหนเนี่ย
ไปนี่ เราก็ไปดูชมด้านใน แล้วเราจะพาเดินทัวร์ ไปจุดต่างๆของวัดครับผม นี่ผมเข้ามาก็จะ วงหลวงพ่อโสธร ไปครับพี่น้องชมกันต่อครับเราจากเรากราบไหว้ขอพรจากองค์ หลวงพ่อโสธร พาชมภายในด้านในกันครับ ชมกัน ภายในด้านใน นี่ก็เป็น เราพาชมภายในด้านใน ไปน้องเราก็นี่ เป็นการเสี่ยงเซียมซี ดูนี่นะ อืม นั้นเราก็จะพา เดินชมภายในกันอีก อีกหนึ่งจุดครับ นี่ บรรยากาศ บรรยากาศในวัดครับผม ร่วมทำบุญ อืม ร่วมทำบุญกันได้ เพื่อจะมีโชคมีลาภมีเงินทองไปพี่น้องไปเดินชมจุดต่างๆกันอีกครับ ไปถ่ายให้ ถ่ายให้หน่อย ถ่ายเดี๋ยวจะเอานู่น นู่น
เดี๋ยว
ไปนี่ บรรยากาศบรรยากาศภายในเนาะ ไปครับเลยเราจะ ลอยเทียนวันเกิดกันครับ นี่ฮะลอยเทียนวันเกิดนะ ความเชื่อทำบุญตามศรัทธา ครับเดี๋ยว จะ ลอยเทียนตามวันเกิดครับผม นะแล้วก็อยู่ นี่เรามาอยู่ที่วัดละหารไร่ วัดหลวงปู่ทิม ไปครับเดี๋ยวไปเดินชมจุดต่างๆ กันไปอีกครับพี่น้องเดินชมกันไปต่อฮะ อีก ในสถานที่ของวัดนะ ว่าจะมีสิ่งใดที่ให้น่าให้รับชมต่อ ไปครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินทัวร์ในวัดกันอีกเนาะ ตามจุดต่างๆว่ามีสิ่งใดที่ให้น่ารับชม
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในบริเวณ องค์หลวงปู่ทิมองค์ใหญ่นะ
ในจุดในวัดนี้ก็จะมีสิ่งใดที่ให้ รับชมกันเดี๋ยว จะพาทัวร์วันนี้ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องมิตรภาพทั่วไทยกันด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวฝากไว้ไปติดตาม อี พี หน้าก็แล้วกันครับ ขอจบคลิปนี้ไว้ กับองค์หลวงปู่ทิมองค์ใหญ่นะ บรรยากาศ ตอนนี้เราก็ยังอยู่บริเวณองค์หลวงปู่ทิมอยู่นะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆ จาก ช่องมิตรภาพทั่วไทยกันด้วยครับ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม